ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจนุนับซับกันด้วยนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะคะ อาจจะมีพี่น้องหลายๆท่านเนาะ หยุดงานในวัน วิสาขบูชานะคะคุณผู้ชม วันนี้สำหรับตัว เราเองก็ ที่ร้านก็หยุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ เป็นวันพระใหญ่เนาะที่ร้านงดขายเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะคุณผู้ชม พอดีเสร็จจากทำธุระค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ มีธุระ ทำทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเสร็จจากทำธุระเสร็จเราก็แวะ มาหาอะไรทานกับป๋าสองคนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่ เถียงนาคาเฟ่ค่ะอยู่แถวบ้านเราค่ะคุณผู้ชมนะคะ เถียงนาคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม เสร็จธุระก็แวะมาหาอะไรทานก่อนกลับบ้านค่ะคุณผู้ชม พอดีแวะมาทาน ชาบูแล้วก็ เป็นพวกทะเลเผาซีฟู้ดนะคะคุณผู้ชม นะคะเราก็พาพี่น้อง FC มาทานมื้อค่ำด้วยกันเนาะคุณผู้ชมนะคะ ก่อนกลับบ้านก็เดี๋ยวแวะทาน มื้อเย็นนะคะคุณผู้ชมมื้อเย็นมื้อค่ำเนาะคลิปนี้อาจจะลงให้พี่น้อง FC ทางบ้านดึกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนะคะ พอดีเราเพิ่งเสร็จจากทำธุระเนาะ เลยแวะมาหาอะไรทานก่อนกลับบ้านค่ะ เอาคุณผู้ชม บุฟเฟ่ค่ะหัวละ199นะคะคุณผู้ชม น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีของทะเลนะคะหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ชม มีปลาหมึกมีหอยมีปูมีกุ้งค่ะ เอา ให้ดูบรรยากาศรอบร้านนะคะคุณผู้ชม เถียงนาคาเฟ่ค่ะอยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ก็มากันกับป๋าสองคนค่ะคุณผู้ชมนะคะ มากับป๋าสองคน เอาคุณผู้ชมนี่ บุฟเฟ่หัวละ199 บาทถือว่าคุ้มมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เราก็สั่งเป็นหม้อชาบูมาแล้วก็เป็นเพิ่มเตาปิ้งย่างนะคะ ถ้าเป็นหม้อชาบูหรือเป็น หมูกระทะเนื้อย่างนะคะคุณผู้ชม เฉพาะแค่หม้อนี้เนาะคุณผู้ชมอย่างเดียวนะคะ บุฟเฟ่คิดหัวละ199ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราเพิ่มไอเตาปิ้งย่างเข้ามาอีกหนึ่งเตาก็จะเพิ่มบวกเงินเข้าไปอีก49 บาทค่ะคุณผู้ชม พอดีเราไปตำ เหลาค่ะคุณผู้ชมตำเหลาทะเลตำเหลารวมมิตรทะเลค่ะคุณผู้ชม เอามากินด้วยกันเด้อพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ หอยนางรมค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะหอยนางรมจานเดียวก็คุ้มแล้วค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศติดกับทุ่งนานะคะคุณผู้ชมเนี่ย อากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมด้านข้างก็เป็นท้องทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ทานกันก่อนเนาะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวค่อยไปติดตามแนวทาง ตัวเลข เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ไปพร้อมๆกันเนาะคุณผู้ชมนะคะ ค่ะคุณผู้ชมกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทานบุฟเฟ่ เสร็จเรียบร้อยก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม เอาคลิปนี้ก็ ลงแนวทางให้พี่น้อง FC ดึกกันหน่อยเนาะคุณผู้ชมนะคะ ตอนแรกกะว่าจะอัดคลิปคืนนี้แล้วก็จะลงพรุ่งนี้เช้า ก็คิดไปคิดมา ลงคืนนี้เลยดีกว่าค่ะเผื่อมีพี่น้อง FC ทางบ้าน อาจจะยังไม่ได้นอนกันก็มีบ้างเนาะคุณผู้ชมนะคะ อัดคลิปเสร็จก็ลงให้พี่น้อง FC เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าลงพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวเสียเวลาอีกค่ะคุณผู้ชมนะคะ ลงให้คืนนี้กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม กินบุฟเฟ่หัว199อิ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ไปกินแบบคุ้มค่ามากๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทั้งชาบูทั้งปิ้งย่างค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศ ยามค่ำคืนค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศค่ำคืน เงียบค่ะเงียบมาก มีแต่เสียง เขียดเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าพี่น้อง FC ได้ยินเสียงกันไหม เสียงจิ้งหรีด เสียงเขียดบ้างร้องค่ะคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะคุณผู้ชมนะคะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นเลขวิ่งของแกเข้าที่ 9 ค่ะคุณผู้ชม จับคู่มาให้ก็เข้าที่ 90 นะคะคุณผู้ชม เข้าตัวตรงไม่ต้องกลับนะคะคุณผู้ชม เอางวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ เด่นบนล่าง 1 2 6 วิ่ง 1 กับ 2 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 1 2 บนล่างนะคะ จับคู่มาให้มี 4 คู่ 2 3 2 5 8 1 3 8 นะคะคุณผู้ชม เอาก็ลองนำเลขเด่นเลขวิ่งเนาะคุณผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นี่ส่วนมากก็เข้าดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ โอกาสหลุดก็น้อยค่ะ เลขวิ่งนะคะคุณผู้ชม เอาก็ลองนำเลขวิ่งของแกไปจับวินจับคู่เองก็ได้เนาะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าไม่ชอบ 4 ตัวที่จับคู่มาให้นะคะ ลองนำเลขวิ่งไปจับคู่เองเนาะคุณผู้ชมนะคะ ใครมีแนวทางเลขวิ่งแม่นๆที่มันไม่ตรงกันกับเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำมาประกบคู่กับเลขวิ่งจากบุรีรัมย์ได้เลยนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคุณผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ